I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลมีฉุนแน่แบบนี้ก็มีด้วยนาบีเกต้ายังเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าถูกเรียกตัวติดทีมชาติแม้ยังเจ็บไม่มีการกำหนดที่จะกลับคืนสู่สนามนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนจริงๆเลยนะฮะแบบนี้ก็มีด้วยหนึ่งในผู้เล่นลิเวอร์พูลที่ยังเจ็บอยู่นั่นก็คือนาบีเกต้าและยังไม่รู้ว่าจะกลับมาได้ตอนไหนแต่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนแบบน่าแปลกใจนาบีเกต้านะครับกองกลางของลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษมีชื่อ1ใน24ขุนพลที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติกินีชุดลงเตะเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับ2นัดในเดือนนี้พบกับแอลจีเรียในวันที่23กันยายนและพบกับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ในวันที่27กันยายนแม้เจ้าตัวจะยังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บแบบไม่มีกำหนดการที่จะกลับคืนสู่สนามก่อนหน้านี้นาบีเกต้าก็มีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงจนไม่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลเลยนับตั้งแต่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-1 ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ 2022 เมื่อวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งเกมนั้นดาวเตะในวัย 27 ปีลงสนามมาเป็นตัวสำรองด้วยในช่วง 5 นาทีสุดท้ายแล้วก็เจ็บนอกจากนี้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยังตัดสินใจไม่ใส่ชื่อนาบีเกต้าเป็นหนึ่งใน 24 ขุนพลชุดทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2022-2023 รอบแบ่งกลุ่มอีกด้วยเช่นเดียวกับอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนเนื่องจากไม่แน่ใจว่าทั้งคู่จะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมทันลงเตะในนัดสุดท้ายกลุ่ม A ที่จะเปิดบ้านต้อนรับนาโปลีในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้หรือไม่ทำให้การมีชื่อของนาบีเกต้าในทีมชาติกินีในชุดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นี้ในเดือนกันยายนถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าแปลกใจเนื่องจากยังไม่มีความชัดเจนว่าจะสามารถรับใช้ทีมชาติในช่วงนั้นได้หรือไม่แม้เจ้าตัวมีฐานะเป็นกัปตันทีมอยู่ก็ตามนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามึงเช็คดีหรือเปล่าเนี่ยเขาเจ็บอยู่มึงเรียกติดทีมเฉยเลย เจสันคาร์ดี้เวอร์กิล ฟานไดค์ไม่ใช่ผู้เล่นคนเดียวกับเขาที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้เลย ฟอร์มออกทะเลเจสันคาร์ดี้อดีตสตาร์ดังของเชลซีออกมาตำหนิผลงานของเวอร์กิล ฟานไดค์ปราการหลังลิเวอร์พูลหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่บุกไปพ่ายแพ้ต่อนาโปลีแบบเละเทะ 4-1 ในวันพุธที่ผ่านมาโดยคาร์ดี้นะครับมองว่าปราการหลังชาวฮอลแลนด์ไม่ใช่ผู้เล่นคนเดิมที่ยังเคยที่เป็นมาและเชื่อว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปคิดถึงซาดิโอมาเน่แนวรุกตัวเก่งที่ย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือของลิเวอร์พูลคุณลองย้อนไปดูสิ่งที่เขาทำกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และเหตุผลที่เส้นทางอาชีพของเขานั้นจบลงณตอนนั้นซึ่งมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลคันดี้กล่าวกับท็อปสปอร์ตตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเหมือนหลงทางไม่สามารถควบคุมได้พวกเขาไม่ใช่ทีมเดิมอย่างที่เคยเป็นพวกเขาคิดถึงซาดิโอมาเน่ เวอร์กิล ฟานไดค์ไม่ใช่ผู้เล่นคนเดียวกับที่เขาเคยเป็นมาก่อนเขายืนดูอยู่ทุกหนทุกแห่งลองดูภาษากายของเขาเมื่อตอนเสียประตูในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดูสิคันดี้กล่าวเสริมนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่ออกมาชอบเสี่ยมเหลือเกิน หักปีกหงส์ลิเวอร์พูลทำสถิติทีมอังกฤษแพ้ยับสุดเท่าที่อาร์เซนอลเปิดสนาม UCL ลิเวอร์พูลของเราครับคือทีมจากอังกฤษทำสถิติแพ้ด้วยผลต่างประตูที่ยับเยินที่สุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเปิดสนามเทียบเท่ากับอาร์เซนอลในยุคที่มีสตาร์ดังคับคั่ง หลังจากที่ลิเวอร์พูลของเราบุกไปแพ้นาโปลี 1-4 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2022-2023 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ทำให้เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลหัวเสียสุดๆจวกลูกทีมว่าเล่นกันนี่แย่มากโดยเฉพาะครึ่งแรกแถมชี้ชัดว่าไม่กลัวหากถูกปลดฟ้าผ่า ล่าสุดนะครับจากสถิติพบว่าลิเวอร์พูลทีมจากอังกฤษที่แพ้ในเกมประเดิมสนามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขาดลอยที่สุดเทียบเท่ากับอาร์เซนอลในยุคที่มีดาวดังล้นทีมซึ่งแพ้อินเตอร์มิลาน 3-0 ในฤดูกาล 2003-2004 อย่างไรก็ตามในซีซั่นดังกล่าวไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจบด้วยการเป็นแชมป์ไร้พ่ายในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ริโอเฟอร์นันด์อดีตแนวรับปีศาจแดงเปิดเผยถึงใจความสำคัญที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ยับเยินหนนี้ว่าพวกเขามีสตาร์ล้นทีมนั่นทำให้คุณภาพทีมที่มีลดลงนัดต่อไปลิเวอร์พูลของเราจะเปิดบ้านพบกับวูลแฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นนัดที่ 7 ในวันที่ 10 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มและล่าสุดนะครับได้เลื่อนออกไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าการสวรรคตของควีนอลิซาเบธของประเทศอังกฤษนั่นเองนะฮะ ปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลหลังหายนะที่สตาดิโอดิเอโกมาราโดน่าหลังจบเกมที่โดนนาโปลีเปิดบ้านถล่มเท 4-1 นะฮะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกสภาพทีมของลิเวอร์พูลณตอนนี้จิ้มลงไปตรงไหนก็มีปัญหาตรงนั้นแม้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้อาจจะไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับการโดนแอสตันวิลล่าถลุง 7-2 ในศึกพรีเมียร์ลีก 2 ปีก่อนแต่รูปเกมที่แสดงออกมามันเลวร้ายถึงขนาดถูกแฟนบอลหลายคนจารึกไว้ว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ทีมรักของพวกเขาเล่นได้ห่วยที่สุดในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเมื่อเกิดอะไรขึ้นกับทีมที่เคยลุ้น4แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วประการแรกก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บซึ่งเรื่องนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปมีรายชื่อนักเตะที่นอนโรงพยาบาลยาวเป็นหางว่าวส่งผลต่อการจัดตัวและในแต่ละนัดโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมยังทูซี่ส่งเจมส์มิลเนอร์ลงสนามทั้งที่ก่อนเกมนั้นเล่นก็ไม่ดีแถมพอลงมาเกมนี้ยังทำให้ทีมเสียจุดโทษและเกือบโดนใบแดงซะอีกเอาเข้าจริงๆนายใหญ่ชาวเยอรมันไม่มีทางเลือกทั้งนั้นแม้เตียโกอาคาโนราจะกลับมาซ้อมและอาตูเมโลก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่คนแรกยังไม่เต็มร้อยส่วนรายหลังก็ยังต้องการ match fitness มากกว่านี้หากย้อนกลับไปดูเมื่อฤดูกาลก่อนปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปสามารถพาทีมลุ้นได้4แชมป์จนถึงในวันสุดท้ายของซีซั่นนั่นเป็นเพราะเขามีขุมกำลังเชิงลึกให้ได้ใช้งานอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในแดนกลางที่มีตัวเลือก 7-8 คนเลยทีเดียวต่างจากปีนี้เหลือเพียงแค่ 5 คนเท่านั้นในส่วนของกองหลังโจโกเมสที่ถูกวิจารณ์มากที่สุดทั้งเรื่องการอ่านเกมทางบอลและการสร้างภาระให้กับเวอร์กิล ฟานไดค์ซึ่งใจจริงๆก็เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปอยากส่งโจเอลมาติปมีชื่อเป็นตัวสำรองลงเล่นตั้งแต่ต้นแต่การขึ้นสนามเร็วเกินไปอาจจะทำให้เขาบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกเราจึงได้เห็นเจ้าตัวถูกเปลี่ยนลงมาในครึ่งหลังซึ่งก็ทำให้ทีมดูดีขึ้นมาได้นิดหน่อยการมีผู้เล่นจำกัดจำเคียแบบนี้ส่งผลต่อการจัดทีมและน่าทำให้เกมเสียสมดุลไปมากจึงอยู่ในด้านหน้ามีนักเตะพร้อมใช้งานทั้งลุยส์ ดิอาซ โรเบโต เฟอร์มิโน โมเมซาลา ดาร์วินนูนเยส และดิโก้โชตาแต่จะมีประโยชน์อะไรถ้าหากตัวปั้นเกมอย่างติอาโก้ได้รับบาดเจ็บ ตัวชนอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันต้องพักอย่างน้อย 3 สัปดาห์ และปล่อยให้ฟาบินโยแบกกลางเพียงคนเดียว ส่วนฮาวิเลียดเล่นดีก็จริง แต่เจ้าหนูวัย 19 ปียังต้องเรียนรู้ในการเล่นกับรุ่นพี่อีกเยอะ ส่วนนะเจมมิลเนอร์ก็โรยราไปมาก เราจึงเห็นได้ถึงเกมรุกที่ไม่ปะติดปะต่อกัน และการโดนสวนกลับแบบง่ายๆ จนมาซึ่งความพ่ายแพ้ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ประการต่อมาก็คือเรื่องของรูปแบบและแทคติกการเล่นที่โดนทีมอื่นๆ จับทางได้หมดแล้ว ซึ่งเรื่องนี้อาริสันเบเกอร์เคยพูดออกมาไว้แล้ว เมื่อตอนที่แพ้แมนเชสเตอร์ในศึกแดงเดือดว่าทีมของเขาอาจจะต้องทำอะไรใหม่ๆบ้าง เพราะแต่ละทีมก็รู้แล้วว่าพวกเขาจะเล่นอย่างไร ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเมื่อค่ำคืนนี้ว่า เขาจะต้องลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง แม้มันจะต้องใช้เวลาก็ตาม เกมพบกับนาโปลีพวกเขาโดนบรรดาแนวรุกเจ้าบ้านฉีกกระจุยกระจาย เกมดักล้ำหน้าจากการดันลายแผงหลังขึ้นสูง ถูกท้าทาย โจโกเมสและเวอร์กิลฟานไดต้องวิ่งก้มหน้าก้มตางุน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 กลับมาไล่บอลอยู่บ่อยครั้ง แต่ท้ายที่สุดก็โดนล่อตะข่ายตามระเบียบ ทุกทีมรู้แล้วว่าพวกเขาจะรับมือกับลิเวอร์พูลยังไง แค่เตรียมทีมให้ฟิต ลงสนามด้วยการ pressing ไล่บี้ในแดนกลาง แล้วใช้การวางบอลข้ามหัวเซนเตอร์ โดยมีกองหน้าที่ใช้ความเร็ว แค่นั้นคุณก็สามารถเอาประตูจากแชมป์ยุโรป 6 สมัยได้อย่างไม่ยาก ประการสุดท้ายเห็นได้ชัดเจนจากเกมที่ซานเปาโล ก็คือเรื่องของหัวจิตหัวใจ เจอร์เก้นคล็อปพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาดึง Monster Mentality ของลูกทีมออกมา เพราะตั้งแต่เปิดฤดูกาลแข้งหงแดงดูจะเล่นแบบไร้จูงใจ หรือไม่มีความฮึ่งเหิมสักเท่าไหร่นัก ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่สำคัญในการเล่น Gegenpressing ถ้าคุณไม่พร้อมสภาพจิตใจไม่นิ่ง ลังเลหรืออ่อนล้า อย่าว่าแต่วิ่ง pressing เลย การจ่ายบอลสั้นๆ ง่ายๆ คุณก็พลาดได้ลิเวอร์พูลนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้น มันเป็นแบบนั้นนะฮะ พวกเขาดูเหม่อลอย ไม่พร้อมเล่น เกือบโดนวิกตอร์โอซิมเฮนล่อตั้งแต่ 3 นาทีแรก แต่สุดท้ายก็ไม่รอด โดนจุดโทษในอีก 2 นาทีต่อมา และเสียเพิ่มอีก 2 ประตูก่อนจะหมดครึ่งแรก ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าลิเวอร์พูลที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นทีมที่แพ้ยากฆ่าไม่ตาย Never Say Die จะมาโดนครึ่งเดียว 3 ประตูแบบหมดทางสู้แบบนี้ ว่ากันว่าสาเหตุสำคัญนะครับเป็นเพราะเอฟเฟกต์จากการลุ้น 4 แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ การต้องกล้ำศึกหนักกันคนละ 30-40 ในฤดูกาลเดียว แถมยังต้องเล่นแบบวิ่ง pressing ไม่มีหยุดตามสไตล์เจอร์เก้นคล็อปมันทำให้นักเตะมีอาการอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัดเจน อย่างเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดบางคนจะมองไม่ออก แต่การที่พวกเขาขาดความเฉียบคมส่วนหนึ่งก็มาจากการต้องลงเล่นติดๆกันหลายเกมด้วยที่สำคัญถึงแม้จะได้ลุ้น 4 แชมป์แต่กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถคว้าถ้วยใบใหญ่ได้เลยนะครับ ทั้งพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขณะเดียวกันนักเตะบางคนอยู่ในจุดพีคที่สุดของการค้าแข่งแล้ว แต่เมื่อผิดหวังจากการเป็นแชมป์ระดับเมเจอร์ติดๆกัน 2 รายการ มันย่อมส่งผลต่อแรงจูงใจด้วยเช่นกัน อย่าลืมนะครับว่าผู้เล่นหลายคนเข้าวัย 30 กันแล้วดังนั้นการที่จะไปหวังให้เล่นให้เหมือนเดิม pressing เหมือนเดิม หรือดุดันถึงลูกถึงคนมันเป็นไปได้ยากเพราะเผลอจะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานเสียอีก ซึ่งมันก็เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้แล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อดูจากสถานการณ์ปัจจุบันเจอร์เก้นคล็อปจะขอเวลาอีกสักหน่อย เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆให้คลี่คลายลงไปโดยเฉพาะเรื่องของอาการบาดเจ็บซึ่งถ้าได้นักเตะตัวหลักกลับมาและการเล่นรูปแบบเดิมหรือแท็กติกเดิมย่อมไม่มีปัญหาด้วยคุณภาพของผู้เล่นที่สูงขึ้นประสิทธิภาพย่อมตามมาอย่างแน่นอนแต่สิ่งนี้อาจจะต้องรีบฟื้นฟูโดยด่วนนั่นคือเรื่องของสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ภาษากายที่แสดงออกมาในแง่ลบนี่คือเรื่องใหญ่ที่บอสของลิเวอร์พูลต้องแก้ไขเพราะเอาเข้าจริงแล้วต่อให้ผู้เล่นจะห่างชั้นกันขนาดไหนถ้าใจมันไม่ได้ทุกอย่างมันก็พังไม่เป็นท่าเหมือนเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 9 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ